เบิ่งแล้วบ่ผิดรูปข้าเจ้าครับ เอ่อ หลายอย่างครับ สุจิตตาชัยมสุขครับ
จำจำผมได้ไหมครับ ตอนนี้ผมขี่รถไปโรงเรียนเทศบาลสาม ผมได้ยินเพลงชาติไทยนะครับ ผมยังร้องมานำทางเลยนะครับ ร้องในใจก็เจ้าเลยครับ สมมติเจ้าถืออยู่ตลอดเลยครับ เวลามันไล่สดมันจะว่าไล่สุจำไว้นะ ผู้พิพากษาไม่มีสิทธิ์ ไลฟ์สดผ่านระบบ ที่ไม่มีการป้องกัน เข้าใจไหม ถ้าใครเจาะข้อมูลเข้าไปได้แสดงว่าเก่ง สำหรับคนฟัง เข้าใจไหม สำหรับคนฟังนะผมไม่ใช่ผู้พิพากษานะ เข้าใจหรือเปล่านะ จำไว้นะครับ ผมทำหน้าที่อะไรก็ได้นะนักต่อรองสันติวิธี จำไว้นะครับเวลาผมพูด ผมโดนด่าประจำนะนะว่าไอ้เหี้ยรู้จักดีนะที่หมายกฎหมายแม่งดันมาพูดนะ ซึ่งพระเจ้าถือตลอดเลยครับ เข้าใจไหม คอยไม่รู้ว่าผู้ใดถือนั่นนี่ที่ขี่รถเข้ามาปั๊บคอยเห็นนี่เข้าใจไหมนะครับ นั่งกินเหล้าเซ้ย เข้าใจไหมนั่นแหละครับ กฎหมายตัวนี้ออกมาตั้งแต่กฎหมายคิวบา มือประธานาธิบดีว่าแล้วรู้อย่างนี้มือประธานาธิบดีคิวบา ตาย สวรรคต จำไว้นะครับนะ ซึ่งพระเจ้าถือ บ่แล้ว ถึงไม้ศาลแล้วครับครับ ขอไปรายงานตัวแล้วครับ ครับเห็นปะ คือยังมือตัดสินพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตรนะครับเข้าพระมหากษัตริย์ไทยตัวแทนผมบอกว่าตัดสินดีๆครับผมนั่งฟังนี่ตั้งใจนั่งฟังนี่ครับครับ จำไว้นะ สมมติเจ้าไปแล้ว
ผิดหมดครับครับ ผิดหมดครับ ผิดหมดครับ ครับนอกจากเมียตัวเองครับครับ เข้าใจไปและน้อยขาโค้งเออ เข้าใจไป ได้ไปฟ้องผมว่าเมียอยู่กับเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมไม่ได้สนใจ เฮ้ยใช่ไหม เพราะว่าผมมีหน้าที่ให้ความรู้ ผมบอกว่าผมบ่มีความรู้เพราะว่าสมมติเจ้าว่าผม เป็นลูกคนใหญ่คนโตเนาะผมก็เลยว่าผมบ่มีความรู้เข้าใจไหม แล้วเพราะว่าพ่อผมแซ่ลิ้มไม่ต้องเอาออกมาครับยืดเยื้อซื่อครับ เข้าใจไหม จำไว้นะครับแล้วแนวนี้เออ แล้วทีนี้สมมติเจ้าไล่เบิ่งดีๆครับ สักคิ้วถาวรนะครับ ผมไม่เคยสักนะครับ การนิยมชมชอบมีครับกฎหมายครับครับ เข้าใจไหมจำไว้